วันนี้เราแข่งกันวิ่งขึ้นภูเขา โดยจะแบ่งเป็นสองทีม แต่ละทีมจะมีภารกิจที่ต้องทำ ทีมไหนถึงยอดเขาก่อน และคะแนนจากภารกิจมากที่สุดจะเป็นทีมที่ชนะ โอ้โหวิ่งขึ้นเขาเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราทีมเราเช็คภารกิจเช็คภารกิจภารกิจเยอะมาก เราเอาอันที่เหนื่อยที่สุดตั้งแต่ต้นไหม
ได้
เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปแล้ว
มันจะเหนื่อย
เราเหนื่อยแล้วมันจะยาก
ทำไม่ได้
เดี๋ยวเราดูภารกิจกันไหมจูน
อันแรกเลยแบกเพื่อนยี่สิบเก้า
น้ำหนักเท่าไหร่
เจ็ดสิบสอง
เก้าสิบ
โอเคครับแบกเน็ต
ไม่ใช่ดิคุณต้องแบกผม
ผมแบกช้างโอเคพร้อมไหมนับด้วย
หนึ่งสองสาม
ยี่สิบโอเค
ได้แล้วหนึ่งภารกิจ
วิ่งขึ้นบันไดยี่สิบขั้นสิบรอบ
ถ้าบันไดเยอะมันขึ้นบันไดยี่สิบขั้นสิบรอบใช่ไหมยังไงขึ้นไปเรื่อยๆครบ
ขึ้นมันต้องขึ้นลงไงพี่ มันต้องขึ้นลงไง
ภารกิจต่อไปเอาอะไรดี
มีพื้น
ที่พื้น
ร้อยครั้ง
แบ่งกันผมสิบอันนี้ก็แบ่งกันไง
เอาสามสิบสามสิบสามสิบ
คุณต้องสี่สิบ
อ่าผมสี่สิบ
เออ
หนึ่งสองสามเฮ้ยชอบชอบชอบได้ไหม
คุณมาปล่อยการ์ดพิษใส่ทีมเดียวกันทำไม
เดี๋ยวนี้ก็คือทางทางก็หุดอยู่นะจูน
โอ้โห
จูนไปก่อนจูนไปก่อนเร็ว จูนไปก่อนเร็วพี่ไปอู้มีเชือกให้จับด้วยนี่ อึ๊บอ่า
ภารกิจที่สองเสร็จแล้วไปคือเราทำสองภารกิจตั้งแต่แรกเอาคะแนนเอาไว้แต่อย่าลืมคะแนนมากที่สุดคือเรื่องเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องไปต่อห้ามอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานเกินไป เส้นทางไม่ง่ายเลยครับ
อันนี้เป็นเต่าด้วยนะทุกคน นี่อุโมงค์เต่าใช่นี่เพิ่งจุดเริ่มต้นนะพิม นี่เพิ่งจุดเริ่มต้นจุดเอ
ที่หอบแฮกนี่คือจุดเริ่มต้น
ใช่นี่ทั้งหมดคือ หนึ่งพันสองร้อย เมตร
หน้าที่ของบอลตลอดเส้นทางคือนับบันไดที่เหลือในกับชับจะเช็คเอาว่ามีอะไรบ้างที่เราทำได้ ไป
พี่ชาพี่สินไม่ไหวพี่เอ็มต้องไหวนะเขาบอกว่าให้เราไปช้าๆอย่ารีบนี่ครับขึ้นมาเรื่อย
ๆเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าเจอโค้ชนายแล้ว
ไหวหรือเปล่าลุงช้าไหวหรือเปล่า
มาก่อนพวกผมตั้งนานนี่ทำไมอยู่แค่นั้นเองอะ
ที่เราทำภารกิจก่อนก็ดูนะได้ประโยชน์ เราก็จะถึงแล้ว
ใช่เราตามตุกมาแล้ว
นำด้วยนำด้วยทั้งสองทีมมุ่งหน้าทำภารกิจมากที่สุดเท่าที่ทำได้ขณะที่ขึ้นภูเขาทุกคนเหนื่อยแต่ทุกคนเต็มที่และอยากชนะภารกิจวันนี้มาลุ้นกันว่าทีมไหนจะถึงยอดก่อนทำภารกิจมากที่สุดในเวลาน้อยที่สุดและไหนๆผมก็พากอยู่ให้ทุกคนกดติดตามช่อง My Mate Nate แล้วก็ติดตามช่อง Sunpro เอ ให้ถึงสองล้านแล้วก็ทุกช่องในทีมงานเรามาดูกันต่อ โอ้วิวสวยมากดูครับทุกคน
อันนี้ตูด <laughs> ผมรู้เลย ผมไม่มองเอ๊ะมันมีแต่ป่าเนี่ยไปดูวิวตอนไหนวะนี่เรามาดูตูดแห่งอเมริกา
เอออันนี้ตูดแห่งอเมริกา
ตอนนี้ก็ขึ้นไปพี่เอ็มโดนี่ถ่ายตูดพี่เอ็มเลยซ้ายขวาซ้าย
จับสู้
ๆอ่ะไม่ได้ cardio ยกน้ำหนักอย่างเดียว
นี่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 ทีมนู้นขึ้นมาแล้วทีมอ่ะเป็นไงจ๋า
อ้าวฮัลโหล
สู้ๆนะจ๊ะ
เหนื่อยไหม
พอดีพอดี
แล้วเอ็มอยู่ไหน
พี่เอ็มกำลังมาครับนี่มาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยชิวอ่ะเฮ้ยไปขึ้นต่อเลยพวกเรา
เออนี่ชิวนี่ชิว
โอเค
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอางี้ดีกว่าจูนเราทำภารกิจเลยยืนขาเดียวอาจูนจับเวลา
สวัสดีครับสวัสดีครับครับเฮ้ยเฮ้ย
สองหนึ่งเย้
โอเคเรียบร้อย
ได้หนึ่งภารกิจก็คือยืนกระต่ายขาเดียว
กระต่ายขาเดียวเหรอ
ใช่
เราก็คิดที่จะทำตรงนี้
ขี้ลอกแล้วทำก่อนเรา
เอาขี้ลอกอะไรพี่อะขี้ลอกเออแล้วนะ
ช้
ช้าช้าช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ที่บอกสู้ๆเมื่อกี้ไม่ได้บอกเขาสู้ๆบอกเราสู้ๆนี่เองสวัสดีครับสวัสดีครับสู้ๆครับ
พี่เอ็มตรงเนี้ยพี่ไกด์เขาบอกว่าไม่มีบันไดแล้วเดินเรื่อยๆได้แต่ไม่อยากให้พักมาก
ก็ไม่ต้องพักอยู่นานแต่ระหว่างเดินก็เดินค่อยๆ
ใช่เดินช้า
ๆทุกคนเห็นบันไดแบบนี้บันไดไม้ด้วยไม่เอาแค่บันไดเหล็กเพราะอีกทีหนึ่งเขาจะบอกว่านับไม่ครบแน่เรานับทุกบันไดเลยทุกขั้น
ผมคิดว่าทีมผมน่าจะถึงก่อนนะคือตอนนี้มันมีภารกิจแบกเพื่อนได้นะแล้วให้พีเอ็มถือ GoPro ผมแบกจูนยี่สิบเก้า
โอเค
เราถึงจุดพักแล้วแล้วมันมีนักท่องเที่ยวเยอะเราลองเพลงให้เขาไหมเอาเพลงอะไรดีพี่ไม่มีลุยไปทอง
ร้องได้เหรอ
ร้องไม่ได้นะเอาภูมิแพ้กรุงเทพไหมเพลงนั้นรู้จัก
อ่าได้พี่ๆทุกคนครับเหนื่อยกันไหมครับ
ไม่ครับสบายมากเลย
อ๋อไม่เหนื่อย
สบาย
สบายเพื่อให้พี่สบายยิ่งขึ้นพวกเราจะร้องเพลงให้ฟัง
แค่หนึ่งที
โอเค
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอน้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
ตอนนี้จูนเจอพี่นักท่องเที่ยวนั่งพัดให้อยู่คือมันมีภารกิจที่ร้องเพลงให้นักท่องเที่ยวฟังเตรียมนักร้องนำ
เอาสัญญาหน้าฝน
สัญญาหน้าฝนอ่ะ
ฟ้าในเดือนฝนช่ำ
คงนึกคำต่อคำสัญญา
ใครเป็นคน
สัญญาเอาไว้
น้องก็เต็มใจจะรักกันเอ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสู้ๆครับ
มีแรงเลย
มีแรงทันที
เขามีพลัง
ใช่เขาไม่อยากอยู่ฟังพวกพี่
โอ้มาบ่นอะไรให้ฟังรู้งี้งูงี้งูงี้กัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะทำแต่จะเป็นนากระจูนะเพราะว่าให้แบกผมมีเข่าพังพอดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ระหว่างเราเดินขึ้นมาเราไม่ใช่เดินอย่างเดียวนี่ครับเราจะมาขอพรตรงนี้ด้วยขอเรื่องงานเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรได้หมดเลย
เรานำหน้าทีมโค้ชไหนแล้วเดี๋ยวชาบชาบหยุดหยุดออกซ้ายออกซ้ายทางนี้ทางนี้อันนี้คือสมาผู้บาดเจ็บ
ผมบาดเจ็บอยู่ตอนนี้
บาดเจ็บตรงไหน
หัวใจผมเดาะแม้จังเพาะมาเดาะเอาตรงหัวใจเออเออ
เจ็บหัวใจขนาดนั้นก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
เดินต่อเขาขึ้นไปแล้วแต่เราตามทันอยู่แล้วจูนี่เจอขยะอีกแล้วเราได้สามชิ้นแล้วได้สามคะแนนแล้ว
พี่เนทเห็นเขาทำภารกิจเก็บขยะ
เออเขาเป็นผู้ดีจริงๆ
ผู้ดีเก็บขยะเป็นคนดี
แต่ผมยังไม่ได้เห็นขยะเลย
ใช่สะอาดมากนะ
คืออุทยานแห่งชาตินี้
ขยะยาก
เขาเก็บทำทำความสะอาดดีมาก
เริ่มคำรามแล้วนะ
ตอนนี้เราอยู่หลังพี่ชับเพียมไหม
พี่คะพี่คนนั้นน่ะเดินเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมคะพอดีทีมหนูรีบอะค่ะ
ถ้ารีบทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานล่ะ
ไม่ต้องรีบครับช้า
ครับ
ช้าแต่ชัวร์อ๋อชัวร์ชัวร์ช้าแต่ชัวร์
ช้าชัวร์ด้วยเห็นไหมเขาด่าพี่อะพวกเขาเข้าไปตรงนั้นกันพวกเขาไปเดี๋ยวเราเดินไปเลย เดินเราเราไปเรื่อยๆนี่อุโมงค์ไม้ไผ่
ขณะที่เราขึ้นถ้ำนาคานะครับมันจะมีจุดไหว้ระหว่างทางเราก็เลยมาไหว้ก่อนขณะที่เราพักเดี๋ยวผมจะยืนกระต่ายขาเดียวคือยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเพราะว่าสองคนนี้พักเดี๋ยวผมไปต่อโอเคหนึ่งนาทีนะนี่ผมเลือกผิดที่หายใจมือก็เข้าปาก
ตอนนี้เราเดินมา
ยี่สิบเก้านาทีแล้ว
จะสามสิบนาทีเพิ่งผ่านไปสี่ร้อยเมตรเดี๋ยวอีกแปดร้อยเมตรพีเอ็มสู้
ชีวิต
ตอนนี้เราจะขึ้นไปจุดจากจบแปดร้อยเมตรไปไปต่อพีเอ็มเราต้องเป็นทีมแรกที่ถึง
โอเคครบเวลาเรียบร้อยอันนี้ภารกิจยืนเป็นคุณต้อนรับห้านาที
เขาบอกว่าตั้งหินสองกล้องใช่ไหมจูนได้แล้วจูนครบแล้วโอเคนี่ครับสองอันนะ
ครบแล้ว
ครบนะครบเรียบร้อยทำลายเหมือนเดิมโอเค
โอเคครบแล้วห้านาที
ยืนต้อนรับทุกคนก็ไม่มีใครมา <laughs> เราก็ไปต่อ
ตอนนี้ครับเราเจอบันไดที่เราจะทำภารกิจเลยนะคืนนี้น่าจะยาวยาวพอเลยแหละหนึ่งนะโอเคช้าๆไปนี่ครับสามสามไป
ทำอะไร
ทำภารกิจ
อ้าว
ทำภารกิจใช่
สู้ๆครับ
อ่า
เฮ้ยทีมเรานำหน้าแล้วแซงแล้วทีมเราแซงแล้ว
แซงแล้ว
เราก็แซงเขาเขาก็แซงเรา
ทำแล้วจุนตรงนี้
สิบสาม
ตรงนี้สิบสามแล้วอีกเจ็ดเองพิม
ครบแล้ว
โอเคครบแล้วยี่สิบ
สามขั้นยี่สิบครั้ง
โอ้ย
ธรรมชาติสวยมาก
แต่ยังไม่สวยเท่าแฟนพี่
ไปอีกแล้วเดี๋ยวไปเรื่องนั้นอีกแล้ว
เออนี่เราเหลือเจ็ดร้อยเมตรเหลือแค่เจ็ดร้อยเมตรและทีมเรานำหน้าอยู่ด้วย
ไหวไหม
ผมไหว
ผมเนี่ย
โอ้โอเควันนี้ภารกิจให้รูปช่องแคบหนึ่งสองเรียบร้อยช่องแคบเสร็จแล้ว
เพียมดูวิวธรรมชาติโคตรสวยเลยดูหุ่นใช่
ทีมเราพุ่งไปข้างหน้าไม่เราพักความรู้สึกยังไงครับ
เหนื่อยมาก
ขณะที่พวกเขาพักผมจะเต้นท่ากวนสามสิบวิ
ไม่ว่าจ้ะเออเขาแบบแปลว่าเพิ่นจำว่าผิดแล้ว
และคนอื่นก็นั่งอยู่ด้วย
พวกข้างบนเขาพักเต้น เขาพักเต้นนู่นเราแซงกันได้ไปช้าๆช้าๆ
นี่ขณะที่เต้นมันมีคนดูอย่างเดียว เออครบแล้ว
ตอนนี้มันมีจุดพักคือจุดไอแต่มีเขามีเบอร์ติดต่อให้ตลอดนะเกิดใครมีความช่วยเหลือเงี้ยผมจะทำภารกิจวิดพื้นไปด้วย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
เฮ้ยทีมนั้นพักเราจะได้แซงอีกแล้วเราจะได้นำหน้านิ่งนิ่งๆนะนิ่งๆนิ่ง
สิบเก้ายี่สิบเฮ้
โอเค ระหว่างรอระหว่างรอเพียงพักเหนื่อยก็วิดพื้นไปเรื่อย
ๆจูนก็คือเก็บขยะ
จูนมีขยะอยู่
นี่
นี่ เก็บขยะเก็บขยะ ขยะครับ
เขาไม่มองเออ
ส่วนใหญ่จะเป็นเพิ่มน้ำตาลก็ช่วยกันเก็บขยะด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่รักษาความสะอาดเราอาจจะไม่ได้มาที่นี่อีกนะเขาจะปิดถ้าเราถ้าเกิดว่าที่นี่มันสกปรกเกินไป
อีกสิบที
ไป
อีกสิบที
นี่บันไดลงผมก็นับครับ
ใช่ ขึ้นหรือลงบันไดก็คือบันไดต้องนับหมด
ทั้งสองทีมเหนื่อยมากแต่ยังสู้ต่อไปเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าทั้งสองทีมจะทำดีขนาดนี้ใกล้จะถึงยอดเขาแล้วเรามาดูว่าใครจะชนะ
เฮ้ยเขาจะถึงแล้วถามทางเป็นภาษาอังกฤษบอลไปทำไก่ทางหน้าว่าแบบไปทางไหน
What way do we go?
I don't know too.
เขาก็ไม่รู้
ไปทางไหนต่อคะไปทางนี้
อ๋อโอเค thank you
เก้าสิบเย้ครบร้อยแล้ว
ยืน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 เลยยืนห้าทีตรงนี้เลย
จ้า Which way Which way do we go?
Excuse me, uh, what way do we go?
Go ahead.
Okay.
Okay, thank you.
Thank you big Mark.
ครบสองคนแล้วครับ
ครบสองคนแล้วไปต่อไปต่อ
ไปต่อ
เวลาเวลา
ได้ยินเสียงมาแล้ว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  <laughs> ทีมเดียวกัน
ไอ้ไม่หุ่นนะ
ฮะเอา
เอาเป็นหุ่นห้านาที
เขาต้องนิ่ง
อ๋อหุ่นต้องนิ่งห้ามพูดห้ามขยับ
เออเออเออ
คนคนแล้วไม่มีความรู้สึกอะไร
เออ
คุณเริ่มขยับเนี่ย
เดี๋ยว
น้องอยู่นิ่งดี
ปวดขี้
เดี๋ยวขึ้นไปเราขึ้นไปต่อ
โอเคครับตอนนี้ครบห้านาทีแล้วไปแล้วนี่ติดตามเขาใกล้ๆเลย
ภารกิจต่อไปคือก้อนหินอันนี้สี่เราต้องการห้า
เพียงเพียงเพียงไปก่อนเพียงไปก่อนเร็วตูนจะถึงทำแล้วไป
เออดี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 หนึ่งสองสามสี่เอาอันที่ห้าตั้งก้อนหินห้าชั้นสองกล่อง
ตั้งให้สามเลย
เออไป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 
ข้างหน้านู้นจะถึงแล้วเร็วไปไปเราถึงชนะแล้วจูนใช่ไหมนี่ไงถ้ำนาคาจูนลงใช่
ถึงแม้ว่าเราอยู่ข้างบนแล้วเราจะรีบทำภารกิจสุดท้ายเป็นคนจิตใจดีช่วยเหลือผู้อื่นสามคน
เดี๋ยวเราพัดให้เขา
อ่าช่วยพัดเหนื่อยไหม
พัดให้เย็นๆนะ
เออช่วยพ่อช่วยพ่อสู้ๆครับสู้ๆครับโอเคขึ้นถึงไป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  อ่าอ่า อ่า อ่าจับไปจับไปถึงแล้ว อ่า มาดูเวลา โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเวลานี่
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยได้คะแนนเยอะอยู่นะ
อ่าตอนนี้เชื่อว่าทุกคนอยากอยากรู้ว่าแต่ละทีมได้แต้มเท่าไหร่แต่ก่อนเราเฉลยเรามีภารกิจสุดท้ายที่เราต้องทำรวมกันทั้งสองทีมอันนี้ไม่เกี่ยวคะแนนไม่เกี่ยวอะไรคือเราต้องขึ้นไปสูงสุดแล้วเราต้องไปขอพรไหว้เซียนเพราะตอนนี้เราอยู่ถ้ำนาคาเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเดี๋ยวขณะที่เราไปผมก็จะอธิบายระหว่างทาง
โอเค
ไม่กี่เดือนที่แล้วผมมาและขอพรกับท่านในช่วงนั้น Idol Fight Season สาม ยังไม่มีสปอนเซอร์หลักและมีค่าใช้จ่ายเกือบสิบล้านเราขาดทุนและต้องการผู้สนับสนุนงานใหญ่ที่จะมาช่วยเหลือเพราะเราอยากให้งานออกมาดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ผมขึ้นไปขอพรจากท่านพอลงมาไม่ถึงสามวันมีสปอนเซอร์ติดต่อจากต่างประเทศและเขาสนับสนุนงานกับเงินก้อนใหญ่ที่ทำให้เราไม่ขาดทุนและเราสามารถทำการกุศลช่วยเหลือประเทศไทยด้วยนะครับตอนที่ผมขอพรผมสัญญากับท่านว่าถ้าได้พรนั้นผมจะกลับมาแก้บน แล้วก็วันนี้ ผมพาทั้งทีมมาแก้บนสำหรับพรที่ขอไว้อาจจะมีหลายๆคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้แต่ผมเองพิสูจน์ด้วยตนเองไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราเดินกลับสรุปแต้มของวันนี้ผมขอพูดนิดนึงคือผมเป็นคนที่เชื่อในพลังเหนือกว่ามนุษย์ที่องค์สามารถช่วยเราได้ในชีวิตแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดพอเราขอพรอะไรเราต้องลงมือทำนะครับไม่ใช่แค่ขอพรนั่งนิ่งนอนที่บ้านแล้วขอให้มันเกิดมันเป็นไปไม่ได้เราต้องขอพรแล้วเราต้องลงมือทำ
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังที่ทำให้สิ่งที่เราบอกว่าตั้งใจนะสำเร็จได้แต่ว่าสุดท้ายเราต้องลงมือทำก่อน
ใช่เราต้องลงมือทำแล้วเขาจะมาเสริมเติมเต็มในจุดที่เราทำเองไม่ได้ตรงนั้นแหละสำคัญที่สุดนะทุกคนโอเคถึงเวลาละ
ใช่
สิ่งแรกถามก่อนผู้คุณนับขั้นบันไดไหม
นับ
ได้เท่าไหร่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
เราได้เท่าไหร่บอล
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
เฮ้ย ทั้งสองทีมผ่านเรามาพูดเลขพร้อมกันว่าคะแนนรวมกันได้เท่าไหร่
อ่า
มาไหมหนึ่งสองสามสองพัน
หนึ่งพันเลยเหรอ
หนึ่งพันเท่าไหร่
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
โอ้ยห้าสิบแต้มเลย
โอ้โห ห่างกันห้าสิบแต้ม
ภารกิจเดียว
ใช่
โอเค ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และทุกช่องในทีมงาน มิสเตอร์ M โค้ชนาย Social What แซด บี ดี รีวิวของแล้วก็ Sunflow เอ อาร์ ให้ถึงสองล้านนะครับ แล้วเราจะเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ